สำหรับการเริ่มต้นใน session แรกของในภาคบ่ายนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนักวิจัยทั้ง สี่ ท่านนะครับ จากทางหน่วยงานทั้ง สี่ ด้วยนะครับ ที่จะร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับนะครับก่อนอื่นอยากให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวสั้นๆได้ไหมครับ ว่าชื่ออะไรและมาจากหน่วยงานไหนครับ เชิญครับ
ครับผมดรเภสัชกรปรีชาหนุพินนะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับท่านต่อมาครับ
ครับสวัสดีครับผมศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรอภินันท์สุขประเสริฐ อดีตคณบดีคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็อดีตรองอธิการบดี ฝ่ายวิจัยของมหาลัยวลัยลักษณ์ปัจจุบันอยู่ในภาคเอกชนบริษัท AP สองพันยี่สิบสอง ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายนวัตกรรมและก็ ทางด้านการต่างประเทศครับ
ครับท่านต่อมาครับ
เอ่อนายแพทย์คำพรเกียรติดำรงวงศ์นะครับ ก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ บี เอ็ม เอส ก็คือบริษัทโรงเรียนเภสัชการนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่มาออกงานวิจัยเนี่ยก็จะมาในนามของบริษัท United Care Service
ครับ
ที่เราทำวิจัยครับ
ครับและอีกท่านครับ
คน
ครับ ดรเทสิตนาสมพันธ์ครับ ตอนนี้ก็เป็น Chief Research Officer ครับของบริษัท Health Innovation ครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะครับผมแต่ละท่านก็มีทั้งแนวทางในการวิจัยนะครับหรือว่ารวมถึงผลงานต่างๆที่นำเสนอในครั้งนี้ที่เจนีวาด้วยนะครับเริ่มต้นนะครับจากทางกรมการแพทย์เลยครับเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์แผนไทยสำหรับบำบัดยาเสพติดใช่ไหมครับ
ผมใช่ครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับอ่าเราเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เรายาบ้าห้าเม็ดไม่ถูกไม่ถูกกฎหมายครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรในเมื่อผู้ป่วยเข้ามารักษาในระบบบริการสาธารณสุขของเรา ก็เลยเป็นโจทย์ที่มาที่ไปเราก็เลยทบทวนนักรีวิวเรื่องตำรับยาในอดีตว่ามีไหมที่ใช้ซึ่งเราพบว่าตำรับยาของขุนโสภิตบรรลักษ์สมัยรัชกาลที่ห้าใช้เรื่องฝิ่น
อื
เราก็เอาภูมิปัญญาตรงนี้เข้ามาดูแล้วก็แต่ด้วยฝิ่นขี้ฝิ่นมันมีส่วนของขี้ฝิ่นด้วยก็ยังเป็นยาเสพติดอยู่เราก็เลยต้องปรับต่างยา
ม ครับ
เมื่อปรับเสร็จสิ่งที่ยากก็คือการที่กำหนดโดสให้เป็นแผนปัจจุบันเพราะการต้มเนี่ยวัตถุดิบสมุนไพรมันมาจากที่ควบคุมขนาดในการบำบัดไม่ได้เราก็เลยต้องควบคุมคุณภาพตั้งแต่กระบวนการสกัด
อืม
แล้วเราทำเป็นเม็ดฟู่ด้วยเพราะเม็ดฟู่เพราะอะไรถ้ายังเป็นยาอยู่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมึงยังกินยาบ้ามึงยังกินยาอยู่เป็นดราม่าสังคมเราก็เลยทำเป็นเม็ดฟู่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยกินยาบำรุงนะกินวิตามินซีกินแคลเซียม
ครับ
ก็เลยที่ไปที่มาที่ยากก็คือการหากลไกในการออกฤทธิ์เพื่ออธิบายว่าเข้าไปทดแทนยาบ้าได้อย่างไร
อื
ซึ่งเราหา
ม
molecular docking และสามารถทดแทนกันได้
ครับ
มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาซึ่งปัจจุบันตรงนี้พอได้นวัตกรรมตรงนี้แล้ว นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ปปทให้งบห้าสิบล้านในการผลิตร่วมกับองค์การเภสัชกรรม ซึ่งที่จริงอะตอนนี้ใช้อยู่ในโรงพยาบาลของกรม สิบสี่ แห่งในผู้ป่วยเกือบพันคน เรามีผู้ป่วยสีเขียว ซี บี ดี เอ็กซ์ Community Based Treatment ทั่วประเทศ หนึ่งล้านสองร้อยสองแสนคนที่จะใช้ แต่เราคัดเลือกมา ห้าหมื่นห้าพัน คน เพื่อใช้นำร่องเฟสแรกครับ
ครับสำหรับการทดแทนนี่คือเราใช้อะไรในการทดแทนยาเสพติดนะครับ
Harm reduction คือตำรับอดยาบ้าครับก็คืออดฝิ่นที่แลกกับตำรับนี้เข้าไปที่ออกฤทธิ์กลไกทดแทนแอมเฟตามีนได้
ครับ อ๋อ อืม
เพราะถ้าทดแทนไม่ได้ผู้ป่วยก็จะติดยาจะมีอาการข้างเคียง
ครับ
จากยาเสพติดมันเขาจะคุมไม่ได้ ตัวนี้เข้าไปปั๊บก็ทำให้ไม่อยากยาครับ
เอ่อ การทดแทนตรงนั้น
ทดแทนก็คือ harm reduction ครับ
ครับผมและที่บอกว่าเป็นเม็ดฟู่นี่คือลักษณะในการทานนี่คือยังไงอะครับ
ทานก็คืออ่าเป็นเม็ดคล้ายๆแคลเซียมเห็นไหมครับพอหยดในน้ำปั๊บจะแตกตัว
ครับ
ก็จะมีรสส้มปรับรสได้ให้สามารถทานง่ายสีสันสวยงามนะครับก็สะดวกครับพกพาสะดวกก็จะไม่เห็นว่าเป็นยาเลยเหมือนพกแคลเซียมไอ้เขาไม่ถือว่ายาเสพติดเฮ้ยมันเป็นยาบ้านะมันพกยามันต้องเปลี่ยน
อืม ครับ อ๋อ ครับ เหมือนพกแบบ <laughs> อา ครับ
เปลี่ยนดราม่าครับก็
ให้กลายเป็นแบบการทานในรูปแบบใหม่ด้วย
ใช่ครับสะดวก
โอ้แต่ผมผมชอบอย่างหนึ่งคือว่าพอติดยาก็ต้องมีอาการอยากยา
ถูกครับ
ถูกไหมครับเราก็ใช้ตัวตัวตำรับฝิ่นตัวนี้อ่าตำรับอ่า
ยาคนยาบ้าครับ
ผลยาบ้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปข้างในเพื่อทดแทนการอยากยา
มันจะไม่มีอาการ
อ๋อ
ก็คือคุมอาการได้เลย แล้วเราค่อยๆลดปรับโดสซึ่งแต่ละคนผู้ป่วยอาจจะไม่เท่ากันเพราะการติดยาระยะเวลาหรือจำนวนที่ที่เพราะคุณหมอเองต้องค่อยเตะโดสเพิ่มโดสเรื่อยๆหลังจากนั้นพอปรับอาการได้แล้วก็ค่อยลดลงจนเขาสามารถเลิกได้
อ๋อ ครับ ครับผม
ครับผม
อันนี้ได้ไปทดลองใช้ที่ไหนหรืออยู่ในขั้นตอนไหนบ้างครับ
ก็สิบสี่สิบสี่ โรงพยาบาลของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับทุกภาคก็ผู้ป่วยพันกว่าคน
ครับ อืม
นะครับหลังจากตรงนี้เราถึงได้รับงบห้าสิบล้าน
ครับ
นะครับเพื่อให้องค์การเภสัชกรรมนำไปผลิตในผู้ป่วย ห้าพันห้าหมื่น คนครับ
อืมครับก็คือทานง่าย
ทานง่ายครับ
รสชาติก็คือเป็นรสชาติที่
ส้ม
รสชาติปกติทั่วๆไปนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทดแทนในการอ่าอยากยาหรือติดยาเสพติดได้โอ้โหเป็นเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะผมว่าและในอนาคตนะครับอาจารย์เราสามารถนำตัวโมเดลตัวนี้ครับไปต่อยอดเป็นอ่าการรักษาในเรื่องอย่างอื่นได้อีกไหมอะครับ
ใช่ครับ ครับ ก็จริงๆถ้าอาการยาเสพติดหรืออาการอยากยาไม่ว่าจะเป็นการคลื่นไส้อาเจียนการปวดการนอนไม่หลับการ craving ใช้ได้หมดเลยไม่ใช่เฉพาะติดแอมเฟตามีนอย่างเดียวเฮโรอีนเราจะบอกว่าใช้ได้ผลดีกว่าด้วย
ครับ อืม ครับผมโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับแค่แค่ได้ฟังจริงๆต้องบอกว่าเรามีแนวคิดเรามีนวัตกรรมในบ้านเราเนี่ยเยอะจริงๆแล้วก็หลากหลายด้านที่เรานำมาโชว์กันในวันนี้ด้วยนะครับไปกันต่อนะครับจากทาง
ใช่ครับ
AP กันบ้างนะครับอาจารย์นะครับเป็นหุ่นจำลองยางพาราหุ่นฝึกหัดทางสัตวแพทย์ใช่ไหมครับผมเห็นที่บูธมีน้องหมามาด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
นวัตกรรมหรือแนวคิดนี่คืออะไรบ้างครับ
คือแนวคิดเบื้องต้นเนี่ยคือว่าเรามีหลักๆคือมีสอง pain point นะครับ อันที่หนึ่งคือเรื่องของยางพารา อันที่สองคือเรื่องทางการแพทย์ ยางพาราเนี่ย เราประเทศไทยเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการผลิตยางพาราขายออกเยอะมากเลย แต่เราขายของถูก เราผลิตได้ห้าล้านตันเนี่ยเราขายของถูกตั้งสี่จุดห้าล้านตัน เราขายของแพงเอามาแปรรูป เสร็จแล้วเราแปรรูปเป็นอะไรส่วนใหญ่เป็นยางรถยนต์ Bridgestone Firestone อะไรกู๊ดเยียร์ทั้งหลายนะซึ่งตรงนี้เนี่ย ลงทุนโดยนายทุนต่างชาติแล้วสรุปว่ายางพาราบ้านเราเอามาแปรรูปน้อยมากนะครับ ผมเองก็ให้ความสำคัญว่าโอเคเราน่าจะคิดแล้วก็แปรรูปยางพาราในในในปริมาณเยอะๆนะครับ อีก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  key pers person เออ word อีกอันนึงก็คือเรื่องของการหุ่นฝึกหัดทางการแพทย์ ถ้าบอกหุ่นฝึกหัดทางการแพทย์เนี่ย เอ่อปัจจุบัน ผมคิดว่าเป็นเทรนด์ของโลกนะครับว่าเราใช้หุ่นฝึกหัดทางการแพทย์ เพื่อเพื่อเพื่อฝึกแพทย์เรา แพทย์หรือพยาบาลหรือสัตวแพทย์ก็แล้วแต่ เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความชำนาญ จนกระทั่งมี confidence แล้วก็ ก่อนที่ไปพบผู้ป่วยรักษาได้แต่ว่าผมเนี่ยเป็นสัตวแพทย์สัตวแพทย์ผมก็เบื้องต้นก็โฟกัสไปที่ทางด้านสัตวแพทย์ก่อนแต่แน่นอนว่าทางการในอนาคตต้องไปทางการแพทย์แน่นอน แล้ว volume เนี่ยมากนะครับ
ครับ
ชื่อหัวข้อก็เป็น VET Clinical Skill Lab by Natural Rubber นะครับ ในนี้ก็เขียนอย่างที่ผมเกิดเทรนด์ของโลกเป็นอย่างนั้นทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้ก็เริ่มเรื่อง clinical skill lab เราต้องมีอย่างเนี้ยให้แพทย์ให้พยาบาลให้แพทย์มาฝึก นะครับ แล้วก็ compulsory ก็คือว่าสิ่งสำคัญอยู่ใน equipment ตรงนี้ก็คือ ผมจะบอกเป็น medical model นะฮะ ที่ medical model เนี่ยมันแปลกนะมัน ส่วนใหญ่เนี่ยมันผลิตจากพวกเรซิน กับไฟเบอร์กลาสพวกที่เป็น carcinogen เป็นสารก่อมะเร็งทำให้ทำลายพิษกับสิ่งแวดล้อม ผมเคลมว่าเราเป็นรายแรกของโลก นะครับที่เอายางพาราเนี่ย นะครับ bringing the natural latex to create the model instead of the resin and the fiber มันเป็นสารธรรมชาติอะยังไงมันราคามันก็ถูกงั้นเราผลิตออกมาเนี่ย benefit มันแน่นอนมากมายอย่างที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในเรื่องของ มันเป็น soft มันมัน unbreakable นะครับ realistic anatomy แน่นอนมันนิ่มใช่ไหมแล้วก็ welfare สำคัญ animal welfare นะครับให้สวัสดิภาพที่ดีนะครับ เกิด value added กับยางพาราแน่นอนนะยางพารานะครับ แล้วก็ eco friendly เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนเราได้ตอบโจทย์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถ้าผมยกตัวอย่างเรื่องของ value added เราผลิต สุนัขตัวนึงเนี่ยตอนนี้เราใช้น้ำยางประมาณสัก สักสิบห้ากิโล เราผลิตม้าด้วย ม้านิ่มนะฮะม้ายางพารามันนิ่มแล้วยืนได้นะครับนะครับ ใช้น้ำยางประมาณเกือบร้อยยี่สิบกิโลครับ แต่เราไม่ได้เทตันนะข้างในเรามี มีอวัยวะภายในเพื่อต้องการให้ เอาไว้ฝึกสอดนอดสอดอะไรทั้งหลายนะการทางการแพทย์ นะครับนั้นเราใช้ยางพาราแน่นอนมากมาย
ครับ
แล้วผมคิดว่าเราเป็นรายแรกและทั่วโลกนะครับเอ่ออย่างตลาดเนี่ยมัน global competition แน่นอน global เพราะอะไรเพราะว่า โรงเรียนการแพทย์บ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่แห่ง แต่เรามีโรงเรียนแพทย์ยี่สิบแปดแห่ง แล้วเราทั่วโลกนี่เยอะแยะมากมายทั่วโลกก็เริ่มใช้กันแล้วบ้านเราผมคิดว่าทางทางการแพทย์ก็เริ่มใช้นะผมทราบว่าในมหาลัยต่างๆเนี่ยได้รับงบประมาณมากเลยเพื่อเพื่อทำไปพวกอย่างเงี้ยเพื่อเอามาเป็นให้กับนักศึกษาแพทย์กับพยาบาลก็ฝึกนะแต่แพทย์เรา ผมจะบอกเป็นศูนย์ เป็นศูนย์นะตอนนี้เรากำลังจะเริ่มแล้วผมจะมัน
ครับ
global ไปทั่วโลกแน่นอนนะครับผมเองก็เพิ่งกลับมาจากรัสเซียเมื่อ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 เดือนที่แล้วผมไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วไปวิ่งมากำลังพยายามต่อยอดตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ครับอันนี้ก็เป็นผลงานของเราที่พยายามทำให้เกิดขึ้นครับ
ครับ
ผมคงไม่ไม่พูดถึงเรื่องของกระบวนการผลิตผมผมเตรียมสไลด์ไว้ค่อนข้างเยอะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเลยก็มีโมโมมีโมเสร็จก็เทน้ำยาลงไปนะเสร็จแล้วเราก็ใส่ accessory organ เข้าไปที่เราต้องการนะครับ
แสดงว่าทั้งทั้งโครงแล้วก็เอาออร์แกนด้านในทั้งหมดคือยางพาราหมดเลย
อ่าเบื้องต้นตอนนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็คิดว่าบางทีมันก็มีข้อด้อยบางส่วนที่เราจะเป็นจะต้องใช้วัสดุอย่างอื่นอาจจะเป็นโพลียูเรทนอะไรก็เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของตัวหุ่นที่มากที่สุดนะครับและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ถ้าเอ่อท่านฟังผมมีตัวอย่างแต่ไม่ได้เอามาเนี่ยก็จะมีตัวสุนัขหุ่นคอหัวคอสุนัข
ครับ
แล้วไปชมที่พูดได้อ่านั้นก็ดีเยอะแยะเลยแต่ว่าผมไม่สามารถเอาม้ากับวัวมาได้
ครับ
แต่ว่าในงานหน้าของภาวิจัยผมเอาไปไปชมแน่นอน
นี
ครับ
่
ม้ากับวัวที่เป็นยางพาราครับ
ครับน่าสนใจเลยต้องถามและและเรื่องของอ่าเวลานักศึกษาเองหรือคุณหมอเองที่ได้ไปไปเรียนกับตัวหุ่นเนี้ยครับอ่าความรู้สึกหรือว่าอ่า skill ของเขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมหรือมันมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างครับอาจารย์
เพราะมันมันมันเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะอะไรว่ามัน
ครับ
realistic มันมันเป็นหุ่นนิ่มมันไม่เหมือนกับที่เก่าๆที่เรามีมันเป็นหุ่นค่อนข้างแข็ง
ลักษณะจะคล้ายจริงใช่ไหมครับ
อันนี้หุ่นนิ่มครับแล้วเราทำได้หลายครั้งทำได้มากครั้งยิ่งทำมากก็เกิดความชำนาญยิ่งมากครับ แน่นอนครับเกิดประโยชน์แน่นอน
ครับเป็นเป็นงานวิจัยที่มีความลึกนะผมว่า
ครับ ครับ
คือหนึ่งเรานำยางพารามายกระดับด้วยของบ้านเราแล้วสองก็คือเราเพิ่มเป็น
ครับ
skill
ครับ
skill lab นะครับให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับครับ
ครับผมอ่านี่เป็นผลงานของอาจารย์นะฮะจากทางบริษัท AP ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาต่อที่ผลงานต่อมาเลยนะครับ เป็นแผ่นปิดแผลแห้งเร็วใช่ไหมครับอาจารย์หมอครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าผลงานชิ้นนี้นะฮะจากทาง United Care เนี่ยนะครับมีอ่าความสำคัญยังไงบ้างครับ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นของการทำงานผลิตผลิตนี้เกิดจากการที่ว่า เราผลิตไฮโดรเซลลูโลสจาก เศษวัสดุทางการแพทย์นะครับแล้วเราก็กลับมาดูว่าเอ๊ะเราจะเอาไฮโดรเซลลูโลสเนี่ยมาทำอะไรได้บ้างก็เลยกลับมาดูเรื่องของ การปิดแผลหรือที่เรียกว่า wound dressing ครับซึ่งอุปกรณ์ปิดแผลในปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเราเปิดแกะแกะผ้าพลาสเตอร์ออกมาเนี่ยชิ้นตรงเรามาสัมผัสกับแผลเนี่ยจะมาจากไม่เป็นกระดาษไม่เป็นผ้าก็จะเป็นพลาสติกนะครับทีนี้พอเราเอาไฮโดรเซลลูโลสมาใช้เนี่ยเราก็พบว่าเออจริงๆอันนี้มันย่อยสลายในร่างกายได้เราก็เลยกลับมาดูว่าเอ๊ะถ้างั้นเราจะต่อยอดยังไงให้เราสามารถทิ้งพลาสเตอร์เนี้ยเอาไว้ในแผลได้เลยนะครับก็เลยเอาโปรตีนจากรังไหมที่เราเรียกว่า silk fibroin มา incorporate กับตัวไฮโดรเซลลูโลสนะครับหลังจากนั้นเรากลับมาดูว่าเอ๊ะถ้าเราทิ้งในแผลไว้นานๆมันก็ต้องติดเชื้อเราก็เลยเอาน้ำผึ้งนะครับมาใส่ผสมในตัวพลาสเตอร์เราแต่จากงานวิจัยของเราเนี่ยเราพบว่าเราสามารถขึ้นรูปแผ่นพลาสเตอร์เนี่ยโดยที่ทำให้แผ่นพลาสเตอร์มันแห้งถึงแม้ว่าเราจะผสมน้ำผึ้งลงไปแต่ปรากฏว่าแผ่นพลาสเตอร์ของเราเนี่ยแห้งเหมือนกระดาษ นะครับแล้วเราก็ลองทดสอบคุณสมบัติของมันเนี่ยก็พบว่ามันยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้นะครับอันนี้ก็ทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถทิ้งไว้ในแผลได้นานนะครับขณะเดียวกันตัวไฮโดรเซลลูโลสเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่จะดูดซับน้ำและความชื้นได้ห้าสิบเท่าของน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราสามารถทำพลาสเตอร์ให้บางได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวตัว substrate ของพลาสเตอร์ที่เราทำเนี่ยบางกว่ากระดาษนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนแต่พอเราแปะไปที่แผลเนี่ยมันจะดูดซึมแล้วก็ transform ตัวเองนะครับจากกระดาษขาวๆเนี่ยให้กลายเป็นเจล ใสขึ้นมานะครับและตัวมันก็เนื่องจากมันไม่ติดกับแผลเพราะเนื่องจากเราใส่ใส่ silk protein ลงไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนพลาสเตอร์อันนี้คนไข้ก็จะไม่เจ็บ
ครับ
และเนื่องจากว่าเราเราสามารถทิ้งไว้ในแผลได้นานนะครับคนไข้สามารถแปะทิ้งไว้ในแผลได้เลยสิบวันโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นเป็น product ใหม่ในโลกนี้ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำขึ้นมานะครับแล้วเราก็เลยเอ่อเอาเอา
ครับ
product เอา intellectual property เนี่ยเราจด ไอ พี แล้วเราก็เลยเอาไปเสนอขายกับทางบริษัท บี ดี เอ็ม เอส ก็คือเครือบริษัทกรุงเทพประสิทธิ์เวชการที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาล ในประเทศไทยนะครับก็ทางทาง บริษัท บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็คิดว่าอันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะลดการนำเข้าพลาสเตอร์จากต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เลยซื้อ
ครับ
intellectual property เราแล้วก็ ให้เราผลิตต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มศักยภาพของวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเปลือกทุเรียนไม่ว่าจะเป็นรังไหมที่เราเอามาใช้แล้วนะครับแล้วเราเป็นวัสดุเหลือใช้ที่ต้องทิ้งเราก็เอากลับมาเป็น
อืม
medical ingredient นะครับที่เราเอามาใช้ในการทำพลาสเตอร์อันนี้นะครับ
ครับ ความน่าสนใจคือเป็นรายแรกด้วยไหมอาจารย์
ใช่ครับ
รายแรกของโลกเลยนะโอ้ยเก่งมากเลยผมชอบมากเลยเรื่องด้วยด้วยไอเดียแล้วก็แนวคิด
ใช่ ครับ
ทีนี้อ่าเราพอได้ใช้ตัวพลาสเตอร์ที่ปิดแผลไปอะครับ
ครับ
มันทำให้แผลเนี่ยแห้งเร็ว อัตราการแห้งเร็วเนี่ยมันอยู่ที่กี่วันหรือเปรียบเทียบกับ
เราทำ
แต่ก่อนได้ไงบ้างครับ
เราทำการทดลองกับคนไข้ที่ทำยิงเลเซอร์ที่ผิวหน้านะครับปกติเวลาเรายิงเลเซอร์ที่ผิวหน้าเนี่ยหลังจากยิงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแผลเปียกประมาณห้าวัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอทาง ผิวหนังเขาจะใช้เป็นเหมือนกับตัววัสลีนนะครับเป็นเป็นเหมือนกับน้ำมันทาเคลือบนะครับ แล้วก็แผลก็จะเริ่มตกสะเก็ดประมาณที่วันที่ห้าแต่พอใช้พลาสเตอร์เราเนี่ยจริงๆแผลแห้งตั้งแต่ที่แปะเลยเพราะเนื่องจากว่ามันดูดซึมน้ำ
อืม
เดินออกไปออกจากคลินิกเนี่ยก็คือก็แห้งเลยทันที
ครับ
ครับผมแล้วก็ฤทธิ์อันนึงที่เราพบว่ามันมันมันช่วยก็คือว่าจาก combination ที่เราใส่ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเซลลูโลสจากเปลือกทุเรียนเพราะเนื่องจากเปลือกทุเรียนมีมีฤทธิ์ในการลด inflammation นะครับมันทำให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนแต่พอเราไปทำใน clinical trial เราพบว่าความพึงพอใจเพิ่มสูงขึ้นความเจ็บปวดก็น้อยลงนะครับอันนี้พอแปะแล้วเนี่ยในแผลก็จะรู้สึกปวดน้อยลง
ครับโอ้น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมชมที่บูธของอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานนะครับจาก Health Innovation ใช่ไหมครับ เป็นผลงาน
ใช่ครับ
วายู เบรทโทโลจี
ครับผม
คืออะไรครับ
อ่าตัว Breathology อะครับ ตัวชื่อมันรวมกันสองคำ breath หมายถึงลมหายใจ บวกกับคำว่าเทคโนโลยี เราก็เลยตั้งชื่อเป็น Breathology ก็คือว่าเป้าหมายของบริษัทเนี่ยเราอยากจะใช้ลมหายใจมาใช้ประโยชน์ โดยที่เราจะเอาลมหายใจเนี่ยที่มันมีก๊าซต่างๆปนออกมาเนี่ยมาบอกถึงสภาวะสุขภาพต่างๆของเราได้
ครับ
สำหรับงานที่มาประกวดที่เจนีวาในครั้งนี้ครับเราก็คือเอาเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในกระแสเลือดโดยไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องใช้เข็มอันนี้คือปัญหาที่
อืม
ผู้ป่วยเบาหวานมักจะ suffer อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าหนึ่งคนกลัวเข็มสองไม่อยากเจาะเข็มเพราะว่าจริงๆคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยคือต้องเจาะสามสามครั้งต่อวัน อันนี้คือแบบ
อื
ที่ควรจะเป็นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเขาอาจจะเจาะอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเลยนะครับควรจะเป็นหนึ่งครั้ง
ม ครับ
ต่อวันคิดดูว่าหนึ่งครั้งแล้วหนึ่งปีกี่รูที่จะเกิดขึ้นบนนิ้วมือของเรา
สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยกว่า
ครับผม
นั่นแหละครับคือเป็นปัญหาที่เราก็เลยพยายามคิดเทคโนโลยีใหม่
อืม
ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานด้วยครับเพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานในในปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นทุกๆปีนะครับไม่มีอัตราการลดลงแม้แม้สักปีเดียวทุกประเทศสูงขึ้นหมดตอนนี้ครับถ้าให้ผมนับเฉลี่ย
อืม
แต่สองสามปีที่แล้วเนี่ยสิบสองคนหนึ่งคนเป็นเบาหวาน
อืม
แต่ตอนนี้สิบท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมีหนึ่งคนเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้ว
นี่คืออัตราค่าเฉลี่ย
อัตราอยู่โดยเฉลี่ยแต่ละประเทศอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อื
ของประชากรในแต่ละประเทศ
ม ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้นเรื่อยๆครับคิดว่าปีสองพันสี่สิบห้า
ครับ
เนี่ยน่าจะมากกว่าเจ็ดร้อยล้านคน ของทั่วโลกครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เราใช้เอาลมหายใจนี่แหละมาเป่าใส่เครื่องแล้วก็จะบอกค่าน้ำตาลในกระแสเลือดเราได้เลย
กระบวนการการทำงานของเขาเป็นยังไงอะครับอาจารย์ครับ
ตัวในระบบเนี่ยด้วยความที่เรามีทั้งฝ่ายวิศวกรรมแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับเราสามารถพัฒนาตัวระบบเซ็นเซอร์ของเราเองได้นะครับ
อืม
เป็นเซ็นเซอร์ที่จะสามารถตรวจวัดตัวแก๊สหรือศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า Breath Biomarker นะครับ
ครับ
ที่จะเป็นตัวแปล หรือบ่งชี้ไปถึงปริมาณน้ำตาลได้นะครับผมอันนั้นเราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งบริษัทเองก็ตั้งเป้านะครับ ก็อยากจะ launch ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ภายในไตรมาสแรกของปีหน้าครับผม
ครับ ก็คือพอมีเครื่องปุ๊บผู้ป่วยก็คือสามารถเป่าลมหายใจ
อ่าใช่
ออกมาที่เครื่องตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วไหนโชว์ให้ดูนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์
อ่าตัวนี้ครับเมื่อสักครู่ผมก่อนขึ้นมาผมเป่า
อื
ค่าน้ำตาลของผมอยู่ที่
ม
เก้าสิบแปด
อืม
มิลลิกรัม per เดซิลิตรซึ่งเป็นค่าช่วงปกติของคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานก็จะมากกว่านี้ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป อันนี้ขึ้นอยู่กับ base ของแต่ละคนด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของ medical treatment ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับ ก็แทนที่จะเจาะเลือดหรือว่าการตรวจเยอะๆทุกๆวัน ก็เปลี่ยนเป็นการใช้ลมหายใจแทนนะหรือว่า breathology ของอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจจริงๆนะครับ ก็ได้เห็นถึงความสามารถของคนไทย นักวิจัยไทยที่มีความเก่ง แล้วก็นำ pain point ต่างๆ มาแก้ปัญหา แล้วก็นำมาเป็นนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ได้ สุดท้ายสั้นๆเลยครับ อยากให้ทุกท่านได้ฝากอะไรนิดนึงว่างานวิจัยนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ครับ สามารถนำไปขับเคลื่อนประเทศชาติของเราได้อย่างไรบ้างครับ อาจารย์เริ่มเลยครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วการ หลักๆการความมั่นคงทางยาทางสุขภาพนะครับของประเทศไทย เรามีตำรับตำราภูมิปัญญาทางไทยเยอะแต่ขาดการพิสูจน์นะครับโดยใช้ความเชื่อนะครับความศรัทธาในการนำแต่มันไม่สามารถดำรงคงอยู่ได้ ถ้าเราไม่นำภูมิปัญญาของเรามาต่อยอด ให้สามารถออกฤทธิ์นะครับเทียบเคียงหรือตัว standard ได้
ครับ
สิ่งที่ยากก็คือความความยากของสมุนไพรที่ความหลากหลาย ที่ไม่อ่าก็เรียกอะไรความคงตัว แต่ละที่มันแตกต่างกัน เพราะนั้นนี่คือความท้าทายว่าทำอย่างไรทั้งกระบวนการสกัดเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรานำมาใช้ เพื่อทำให้ยานั้นสามารถทดแทนได้จริงนะครับลดขาดเพิ่มที่เราบอกว่าความมั่นคงทางยาของประเทศชาติก็จะเกิดขึ้นครับผม
ครับท่านต่อมาครับ
ผมมีประเด็นของ เมื่อเมื่อหลายปีก่อนเราเราเคยเคยคุยเรื่องเต่าทะเลนะ มันอยู่ทะเลเราจับมันมาได้เขาบอกว่าเพราะว่าตรงรูจมูกมันเนี่ยพบพลาสติก ติดเต็มไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็รณรงค์กันบอกว่าไม่ใช้พลาสติกไม่ใช้พลาสติก
อืมอืม ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเลือกซาซาไปแล้ว เพราะเพราะว่าเพราะว่า
ทั้งหลอดเองอะไรเองใช่ไหมครับ
ผมก็ให้ความสำคัญว่าสิ่งแวดล้อมเรื่องสำคัญนะเรื่องของ environment เราเอายางพาราสารธรรมชาติเนี่ยมาทำพวกนี้สร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ต่อยอดไปนะครับให้มันใช้ worldwide ทั่วประเทศทั่วโลกครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผมเองชื่นชมวชนะ เพราะว่า เมื่อหลายปีก่อนผมเคยแพ้เทรนเนี่ยนะนานแล้วนะ เห็นมีผลงานมาไม่เยอะนะมาต่างประเทศโอ้โหตอนนี้มานี่คับคั่งมากผมชื่นชมว่าโอ้เรามีนักประดิษฐ์เกิดขึ้นมากมายนะครับมีนักเรียนรุ่นเยาว์มีอาชีวะมีอะไรเต็มไปหมด สมัยก่อนมีเฉพาะมหาวิทยาลัยอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ภาคเอกชนก็มาร่วมด้วยอีกโอ้ผมว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่าเราต้องเอานวัตกรรมเราต้อง
ครับ
create to sell ไม่ใช่ buy to sell ไม่ใช่ซื้อมาขายไปเราต้องสร้างมันขึ้นมาเพื่อขาย
ครับ
ครับอาจารย์หมอครับ
ครับก็จริงๆอยากจะเอ่อเอ่อ เอ็กโคที่สองท่านได้พูดมาแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนื่องจากเป็นเป็นหมอด้วยและเป็นนักวิจัยเองด้วยเนี่ยเราพบว่านักวิจัยไทยมีองค์ความรู้เยอะมากแต่เราขาดการทำงานเป็นทีม แล้วเราไม่เราไม่เคยรู้ว่าคนอื่นทำอะไรจริงๆถ้าวันนี้เราเดินออกไปเนี่ยเฉพาะบูธที่เรามากันเองเนี่ยเราจะพบว่ามีนักวิจัยที่สองงานมาเจอกันกลายเป็นได้เป็น product ใหม่ ซึ่งอันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับให้นักวิจัยไทยเนี่ยร่วมกันนะครับรวมตัวกันและช่วยกันทำงานเอาผลงานมาช่วยกันต่อยอดอย่าคิดว่าเป็นการแข่งขันเพราะเราไม่ต้องแข่งกันเองเราต้องออกไปแข่งกันข้างนอกนะครับเพราะโลกนี้มันกว้างมากเราควรจะทำผลิตภัณฑ์ไปขายต่างประเทศไม่ใช่มานั่งขายแข่งกันในประเทศเองนะครับอันนี้อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเห็นศักยภาพของนักวิจัยไทยครับผม
ครับ
ครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพบริษัทเล็กๆนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามคิดส่วนรวม ก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยเราอยากจะให้อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ภายในประเทศของเราได้เติบโตนะครับเพราะว่าเราอยากจะสร้าง ecosystem ภายในระบบของประเทศให้ให้ให้ก้าวหน้ามากขึ้นให้ทัดเทียมกับต่างประเทศทางบริษัทเองก็ตั้งเป้าว่าเราไม่ได้เพียงแค่การลดการนำเข้าแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกครับว่าเราอยากจะสร้างนวัตกรรมเพื่อไปขายต่างประเทศซึ่งเราก็วางภายในปีนี้ปีหน้าเราก็จะพยายาม expand ตัว product ของเราไปขายทั่วโลกให้ได้ครับ
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแน่นอนแต่กว่าจะเป็นผลงานนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่แต่ต้องใช้เวลากระบวนการต่างๆใช้ผู้เชี่ยวชาญแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปที่คนไทยจะทำให้ได้นะครับก็วันนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกว่า
ครับ
เก้าสิบสี่ ผลงานที่เจนีวาในครั้งนี้